คนในโลกนี้ต่างแสวงหา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการแสวงหามีอยู่3อย่างใหญ่ๆคือ 1. แสวงหากาม คือความใฝ่หาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ต่างๆ 2. แสวงหาภพ คือความใฝ่เกิดความอยากมีชีวิตต่อ อยากมีตัวตนภายหน้า 3. แสวงหาพรหมจรรย์ คือความใฝ่ในทางหลุดพ้นปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุควรเจริญอริยมรรคมีองค์8เพื่อให้รู้ยิ่งถึงความจริงแห่งการแสวงหาเหล่านี้ เพราะทางนี้แหละจะพาให้พ้นจากความยึดมั่นในกามภพและแม้แต่พรหมจรรย์เอง จิตจึงจะสละได้อย่างแท้จริง ทางแห่งปัญญาคืออริยมรรค พาเราจากผู้แสวงหาสู่ผู้เห็นแจ้ง จากผู้หลงสู่ผู้หลุดพ้น สาธุ